ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ วันนี้ดิฉันมาคืนชุดนะคะ มาคืนชุด นี่ค่ะ ก็เลยมาบ้านพักค่ะ ดิฉันก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรสำหรับฤดูกาลหน้านะคะ มีหลายคนหลายท่านบอกว่าจะยุบวงจริงไหม มีกระแสด้านลบเยอะแยะมากมาย ขอบอกว่าไม่จริงค่ะ ตอนนี้กำลังปรับปรุงเวทีทำเวทีใหม่เห็นไหมคะเฮ็ดเวทีใหม่เด้อพี่น้องเด้อจงอางก็เลยจะมาคืนชุดค่ะ เอาชุดมาคืน มาคืนชุดและเอาชุดมาคืนค่ะนะคะ ว่าเป็นหยังดอกอันค่ะ เอามีตัวประกันอยู่เนาะคันแล้วประจายก็เอาน้ำผัวก็ได้ดอก
เวทีน่ะเหลือตั้งแต่
เดี๋ยวได้ฉากว่ะเดี๋ยวได้อีก
เหลือแต่ฉากกับไอ้กับพวกโซ่บันได
กระเทยกระหลายคักผู้ชายกระหลายคักแต่ว่านางเอกอึดคักค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เบื้องหน้าเบื้องหลังค่ะ ให้คุณผู้ชมเบิ่งค่ะ เป็นยังไงเหลือผู้ใดแน่อยู่ใส่แน่ผู้ใดเนี่ยเอาแม่เจ้าบ่ไปใส่บ่
จักมื้ออื่นนี่แหละ
โอ้มาเฮ็ดเวทีบ่แม่
อันเขาเฮ็ดโครง
มาเฮ็ดโค้งบ่อีแม่แล้วมาเฮ็ดเวทีมาเฮ็ดโค้งมาหยังต่างๆค่ะเฮ็ดเวทีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นจังซี่แหละค่ะ เดี๋ยวสิรอบๆให้เบิ่งว่ามีผู้ใดแน่หลงเหลือแน่นี่ชุดก็กำลังซักกำลังทยอยซักทำความสะอาดค่ะเบิ่งค่ะ มันร้อนเนาะมันแดดเนาะแผนกซักชุดกะเสียไปไสบุสงสัยเขาไปโอ้พี่แผนกซักชุดเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่พี่น้อง นี่พี่แม่มึงพี่แผนกซักชุด ซักชุดซักชุดค่ะแผนกซักชุดซักชุดค่ะตากค่ะบัดนี้พุ่นทางพุ่นตากค่ะ เอเล่อยู่จั่งซี่ล่ะพี่น้องซักตากค่ะมื้อนี้มันแดดดีค่ะมื้อนี้แดดดีมื้อนี้แดดดีก็เลยพากันซักชุดตากก็เอากล้องชุดออกมาสะของแต่ละคนแต่ละคนออกมาสะมาซักตากค่ะ นี่ไปใส่บุลูกน้องคอยไปใส่บุอีสาวจอมซาลูกน้องคอยไปใส่บุพี่เดผู้ใดพี่คักคัก นี่ เห็นแล้ว ป๊าด มันอู้งาน ค่าหนังค่าเขา มัน <laughs> มันอู้งาน
จังใดแม่
มึงก็บ่ไปซักชุดเอา
ซักเด้อ บ่แม่นหน้าที่ข่อย
เอา บ่แม่นหน้าที่จะได้มีแหม ป๊าด บ่หมายหน้าที่แล้ว มันอู้งานจะได้จะมากางอยู่พี้แหมใส่ใจฮาร์ดเด
เสียใจ จักละแยกเฮือนกันอยู่
เอา ป๊าด จะได้จังอู้งานมาหา เบิ่งคลิปโป้อยู่ข้างกำแพงอยู่ กูละเงิด
เสียใจเด้อ
โอ้ย บ่ได้แท้เนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย อีคำโตยค่ะ อู้งานบ่กลับบ้านกลับซองจักเทื่อ เอาถ่ายคลิปไปคุณแม่เบิ่ง เดี๋ยวคุณแม่ก็มาติดตามนั่นในช่องยูทูบ
คุณแม่มักเบิ่งดี
เออ คุณแม่มักเบิ่งดีๆ แล้วคุณแม่ก็สิมาคอมเมนต์ว่าลูกสาวอยู่ดีสบายบ่ ก็สิอยู่ดีสบายตัวเบิ่งเนี่ยพี่
สบายค่ะ กินนอนกินนอนบ่มีเวียก
นั่งอยู่นอนกิน เจ๊น้อยก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตายค่ะ ป๊าด ที่โทรบอกให้ซักชุดแหม บ่ผ่านเด้อดิ ลูกสาวคุณแม่ขี้คร้านคักค่ะ
บ่ซัก
คุณแม่เบิ่งเนี่ย บอกให้ซักชุดแหม เบิ่งเนี่ย จะได้จะมานอนเล่นโทรศัพท์อยู่พุ้นน่ะ ชุดเอเล่อยู่
ผู้ใดได้เงิน
ไปซัก ไปซัก ไปซัก
ข่อยบ่ได้
ไปไสล่ะ แผนกซักชุดไปไสล่ะ
คนละแผนกเด้อจ้ะ
เขาไปไสล่ะ
จักล่ะ
อยู่เฮือนพุ้นบ่
ก็สิอยู่หลังพุ้นล่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
บ่อยู่พุ้นก็อยู่เฮือนใหญ่นั่นล่ะ
เฮือนใหญ่อยู่ไส บ่มี เฮือนใหญ่บ่มี ขึ้นมา ลงมาจากเฮือนใหญ่ว่าหั่นนี่
แม่นเขาเจ้าไปเที่ยวไปหยังเหมือนแบบ
เอา
มักเลาะดีดี
โอ้ ปาดที่ท้อ อุตส่าห์มอบหมายหน้าที่ให้อย่างดี เขาบ่มาตรวจงานเลยสิบ่รู้ซ้ำว่ามันอู้งานตัวนี้ ฮะ นี่ ลูกสาวหนูอีคำคูณ